สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์พี่อันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีของเรานะคะ วันนี้นะคะพี่อันมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะคะ มีสองคันนะคะสำหรับเจ้าคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด นะคะลูกค้าพี่อันมีตัว DT และตัว SP นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพี่อันจะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลย จะเป็นคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด ตัว DT นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ รถเป็นรถสวยเดิม อันนี้คือสภาพเดิมๆจากอ่าโรงงานเลยจากบ้านลูกค้าเดิมเลยนะคะ ให้ดูจุด mark เดิมค่ะ จุด mark เดิมจุด คิว ซี เดิมนะคะ รอยน็อตยังไม่เคยได้ขยับเลยค่ะลูกค้า จุด mark เดิมยังเหลือครบเลยนะจ๊ะท่อนคลัตช์เดิมไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะคะ นี่ความเดิมของเขานะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่นะคะสองร้อยสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะอ่ะ อันนี้คือห้องโดยสารภายในต่างๆนะคะ เดิมทุกจุดเดิมทุกจุดนะคะลูกค้า ชุดท้ายนะจ๊ะชุดท้าย รูสลักนะคะยังไม่เคยมีอ่าร่องรอยนะคะของการสึกหรอเนาะยังอยู่เดิมๆทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นรอยน็อต mark เดิมที่น็อตนะคะ ยังไม่เคยได้ขยับนะคะคันนี้สวยเดิมนะคะพี่อันเปิดราคาอยู่ที่นะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้าคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด ตัว DT เลขไมล์ชั่วโมงอยู่ที่สองร้อย สิบสี่ชั่วโมงอ่าจดปีหกสามนะคะเราจะมาต่อนะคะลูกค้าที่คันนี้ L สามสองหนึ่งแปด ตัว SP L สามสองหนึ่งแปด ตัว SP คันนี้นะคะจดทะเบียนปีหกห้าคันนี้ก็สวยเดิมเหมือนกันค่ะ mark เดิม คิว ซี เดิมนะคะท่อนคลัตช์เดิมไม่เคยรื้อไม่เคยแกะรอยน็อตยังไม่เคยขยับนะคะน็อตยังไม่ทันได้เคยขยับเลยนะจ๊ะชั่วโมงการทำงานอยู่ที่นะคะหกร้อยยี่สิบเก้าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ห้องโดยสารนะคะสวยเดิมทุกจุดยังไม่มีรอยขูดขีดไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ชุดท้ายนะคะเดิมๆเดิมทุกจุดนะคะได้อุปกรณ์ไปสองชิ้นนะคะดันดินหน้าและผานพ่วนสำหรับเจ้าคันนี้นะคะใครสนใจอยากได้ไปไว้ใช้งานนะคะ พี่อันเปิดจำหน่ายนะคะอยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะพี่อันลืมบอกไปรุ่นนี้รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะคะลูกค้านะอ่ะสำหรับเจ้า L สามสองหนึ่งแปด ตัว SP สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจเป็นตัว SP หรือตัว DT นะคะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเซลล์พี่อันได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก สอง แปด สาม นะคะหรือจะ add ไลน์มาหาเซลล์พี่อันได้นะคะที่เบอร์เดียวกันได้เลยนะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่อันฝากไว้ด้วยนะคะสองคันนี้นะคะ L สามสองหนึ่งแปด ตัว DT อุปกรณ์สองชิ้นดันดินหน้าและผานพวนราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัว SP นะคะรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะ L สามสองหนึ่งแปด ตัว SP อ่ะจดทะเบียนปีหกห้า ราคา สามแส สนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์ได้สองชิ้น สนใจคันไหนเลือกได้เลยสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ค่ะ